สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับเหมือนกันสิมามาสำรวจสวนนะครับเนาะ หาที่ขุดคลองไส้ไก่เพิ่มเติมนะครับการขุดคลองไส้ไก่นะครับเนาะในสวนครับ ในสวนที่ปลูก ที่ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับเนาะที่ใส่รถเขาขุดลำบากนะครับเนาะต้องใส่รถแมคโครขนาดน้อยขนาดเล็กนะครับเขามาขุด นะครับเนาะแต่ว่า สวนห้องนี้ก็สิใส่มือขุดนะครับเนาะสิพามาสำรวจหาที่ขุดคลองไส้ไก่เพิ่มเติมนะครับ ครับสำหรับที่ขุดคลองไส้ไก่นะครับระหว่างแถวของต้นไม้นะครับเนาะระหว่างแถวของ ที่เขาปลูกต้นไม้แล้วนะครับเนาะ ก็สิกว้างสามเมตรครับ ที่สิกว้างห่างจากต้นไม้ต่อต้นไม้นี่ครับ สามเมตรครับระหว่างแถวสามเมตร ครับ ก็นี่ก็คือที่สิเหมาะครับ เหมาะที่สิขุดคลองไส้ไก่กว้าง กว้างเมตรหนึ่ง ถึงเมตรห้าสิบครับ ครับความยาวระหว่างแถวของ ต้นไม้นี่นะครับก็สามสิบห้าสามสิบเจ็ดเมตรครับ สามสิบเจ็ดเมตร ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากสิขุดนะครับมีความตั้งใจอยากสิขุด คลองไส้ไก่ในสวนนะครับเนาะ ก็คือต้องปรับขนาดให้มันน้อยลง เพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ก่อนแล้วสำหรับท่านใดที่กำลังวางโครงการนะครับเนาะ ผมก็อยากแนะนำให้ขุดคลองก่อนครับ เอากะวัดระยะระหว่างต้นไม้ที่เขาสิปลูกไปแล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ก่อนครับเอาดินก้นบ่อขึ้นมากองข้าง ข้างข้างบ่อนะครับเนาะแล้วเขาก็ปลูกต้นไม้ได้ครับ อันนี้ก็สิสวยงามกว่าครับแต่ถ้าปลูกต้นไม้แล้วมาขุดทีหลังมันเขาก็สิได้ คลองที่เล็กนะครับคลองที่น้อยลงนะครับเนาะ คลองก็สิน้อยที่น้อยลงแล้วก็มันก็สิบ่สวยงามคือเขาวางแผนไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ท่านใดต้องการคลองไส้ไก่ก็ อยากให้วางแผนก่อนนะครับ หรือผู้ใดที่มีสวนที่ปลูกไว้แล้วต้องการสิขุดครับเราก็ขุดไปตามแถวต้นไม้ได้ ระหว่างแถวต้นไม้นะครับเนาะ ขุดเอาตามที่พื้นที่เฮาอำนวย ให้ครับ อันนี้ก็ได้คือกันครับบ่ผิด แล้วก็สิเป็นการรดน้ำให้น้ำต้นไม้เข้าไปในโตนะครับเนาะ เวลาหน้าแล้งสิเขาก็เติมน้ำเขาคลองไส้ไก่ดินก็สิชุ่มชื้นครับ ปลูกต้นไม้ก็สิได้งามครับเพราะว่าต้นไม้สิมีน้ำหล่อเลี้ยง นะครับเนาะ ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับลองสิขุดคลองไส้ไก่นะครับเนาะ มันก็วางแผนให้ดีครับ ครับสำหรับสวนผมก็เป็นสวนฝรั่งนะครับเนาะสวนฝรั่งสาลีทองครับ ที่ปลูกไว้ได้หนึ่งปีอายุหนึ่งปีครับ ตอนนี้กำลังออกหมากแล้วก็พ่อห่อแล้วครับแต่มันท่านได้เริ่มห่อ ครับนี่ก็เป็นระหว่างแถว คือสิขุดคลองไส้ไก่ครับต้องการสิขุดคลองไส้ไก่เพิ่มเติม ก็คือสิขุดตามแนวนี้ครับ ขุดตามแนวร่อง ระหว่างแถว ฝรั่งนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe กดติดตามแจวบ้านเฮา Channel ครับ มีความรู้ใหม่ๆกสิมาถ่ายทอดสู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับผม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับก็ สอบถามพูดคุยกันได้ครับมาแชร์ประสบการณ์กันครับผม มีความรู้ใหม่ๆก็มาแบ่งปันกันครับ หรือต้องการให้ผมเฮ็ดคลิปแบบไหนนะครับเนาะก็แนะนำมาได้เด้อครับเด้อ ก่อนจากกันไปก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนครับเรามีความสุขครับร่ำรวยเงินทองครับสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ